จาก 70 ปีที่แล้วเป็นยังไงตอนรุ่นอากงตอนนี้ก็ยังอร่อยเท่าเดิม สร้างวิธีการทานใหม่ๆปาท่องโก๋ยำทะเลปาท่องโก๋พริกเผาหมูเส้นกรอบ จากยุคคุณปู่มันจะเป็นการขายส่งแล้วก็ทอดโต้รุ่งตั้งแต่ 5 ทุ่มจนถึงตอนรุ่งเช้าที่คนทานปาท่องโก๋ถัดมาเป็นรุ่นที่ 2 ก็เป็นปาท่องโก๋เสวย ยุคที่ปาท่องโก๋เริ่มมาเป็นขนมมาค่ะเริ่มมี dipping กับขนมหวานตอนนั้นเมื่อ 30 ปีที่แล้วเกิดการทานปาท่องโก๋จิ้มกับสังขยาใบเตย 15 ปีที่ผ่านมาก็จะมีเป็น Patonggo Cafe ในคาเฟ่เนี่ยต่างจากเดิมยังไงเราก็เอาปาท่องโก๋ จากรุ่นอากงที่เป็นสูตรเดิมเนี่ย มาย่างตอนนั้นก็ happening มากๆเพราะว่าพอมาย่างข้างนอกมันจะกรอบขึ้นน้ำมันมันหยดออก แล้วมันก็เบาขึ้นกว่าเดิมอีกทำให้ไม่อมน้ำมันเท่าเดิมอะค่ะ คุณพ่อเป็นคนชอบทานปาท่องโก๋ที่ใส่ใน อาหารหลายๆอย่างเขาก็จะเปลี่ยนการวิธีการทานไปเรื่อยๆแบบเอาลองเอาปาท่องโก๋มาจุ่มลงไปในกาแฟเย็นลองเอาปาท่องโก๋ไปใส่ที่หมูสะเต๊ะก็เปลี่ยนวิธีการทานไปเรื่อยๆทำให้ร้านคาเฟ่เนี่ยมีความแชร์ริ่งวัฒนธรรมการทานปาท่องโก๋ของคุณพ่อเมนูมันจะใหม่ขึ้นเช่นปาท่องโก๋ยำทะเลหรือปาท่องโก๋พริกเผาหมูเส้นกรอบมันจะเป็นอาหารคาวเป็นของว่างเป็นขนมอะค่ะ พอได้แบชมิชลินคือคนต่างชาติเริ่มรู้จักมากขึ้นก็จะมีเอเชียพอมาวัดพระแก้วก็จะต้องเป็นแบบ a must place ที่จะต้องมา visit เพื่อลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะด้วยความที่ที่นั่งจำกัดก็ทำให้ลูกค้าคนไทยไม่ค่อยได้โต๊ะยากอะค่ะ ถึงมีหรือไม่มีโควิดอันนี้แน่ๆเลยคือเราจะพัฒนาไปตามกับกลุ่มลูกค้าลูกค้าเราเป็นยังไงเราก็ ยังเซิร์ฟกลุ่มลูกค้ากลุ่มเดิมที่โตมาด้วยกันคุยกับลูกค้าอยากทานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเพื่อเมนูใหม่ในถัดไปเนี่ยเราจะได้พัฒนาเพื่อออกให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้ามากขึ้นมันก็มีอาหารที่ healthy มากขึ้นปาท่องโก๋ที่มีความ healthy มากกว่าเดิมเมนูอาหารที่ไขมันต่ำลงสังขยาอย่างเงี้ยก็จะบอกได้เลยว่ามันไม่หวานมากเสิร์ฟลูกค้ากลุ่มเดิมของเราให้ มีสุขภาพดี ก็อยากขอบคุณแฟนคลับดีกว่าค่ะที่ยังติดตามกันอยากให้ รอติดตามเมนูใหม่ๆของปาท่องโก๋ในยุคใหม่ๆต่อๆไปค่ะ